ว้าวว้าวพี่น้องเอ้ยฝนตกครับผมมื้อนี้ เป็นมื้อสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ครับผม เป็นวันที่15เลยพี่น้องนะ วันที่15เมษายน2568พี่น้องเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆพี่น้องบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะพี่น้องเนาะฝนกำลังตกหนักเลยตอนนี้ อยู่ที่ ถนนเพชรเกษมหรือว่าอยู่ที่สถานีหลักสองเด้อพี่น้องเด้อ ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องฝนกำลังตกหนักเลยตอนนี้นะบรรยากาศฝนกะลา แต่ว่าดีขึ้นจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าเมื่อเช้านี่ตกหนักเลย อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆที่บ่าวแนวกำลังถ่ายเบื้องตอนนี้พี่น้องเลย ประมาณนี้เลยครับผมบรรยากาศนะ อันนี้เป็นวันเทศกาลสุดท้ายแต่ว่าคนก็ยังเล่งลั่งไหลกันมาหลายพี่น้องบอกว่าที่เป็นตามรถเมล์ต่างๆคนก็ยังให้ความสนใจมาเล่นเหมือนเดิมพี่น้องคนก็ยัง อยู่เหมือนเดิมพี่น้อง ถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่ก็บ่เกินความสามารถของหลายๆคนพี่น้องทุกคนก็ยังแห่ไหลกันมาเล่นสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์เหมือนเดิมพี่น้องเลยตอนนี้บ่าวแนวกำลังจะมุ่งหน้าไป สยามพี่น้องมุ่งหน้าไปสยามเนาะแต่ว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็เลยอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนว่าตอนนี้ผู้ใดอยากมา ก็ยังสามารถมาได้เหมือนกันพี่น้องเอ้ยบ่าวแนวเชื่อหลายๆคนก็ยังมาหลินมาเที่ยวเหมือนเดิมแต่ว่า ตั้งแค่ว่ารถมันติดพี่น้องรถมันติดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า หนึ่งอาจจะเนื่องจากเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์คนก็เลยอาจจะหลั่งไหลกันไปหลินไปเที่ยว พี่น้อง ไปหลินไปเที่ยวอย่างเช่นถนนสีลมก็ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถนนสีลมได้ปิดทำการเล่นสงกรานต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ เพราะว่าเขาเล่นปีนี้เขาเล่นแค่วันที่14เนาะถึงวันที่14แต่ว่าถนนข้าวสารน่าจะเล่นถึงวันที่15 16เนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ลองไปสอบถามไปลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนะตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่ที่ บรรยากาศตอนนี้ฝนก็ตกพี่น้องหลายๆคนก็ยังหลั่งไหลกันมา พี่น้องบางคนก็ยังใส่เสื้อ ที่จะพร้อมไปเล่นสงกรานต์ก็ยังหลาย บรรยากาศตอนนี้นะคนก็ ยังหลั่งไหลกันมาหลุดติดยาวเลยพี่น้องยาวเหยียดไปเลย ติดแบบยาวเหยียดเลยครับผม บรรยากาศตอนนี้นะครับนะ เป็นบรรยากาศที่ว่าโอ้โหสุดยอดหลายพี่น้องเลย สุดยอดหลายเป็นบรรยากาศที่แบบ แต่คนก็ยังหลั่งไหลกันมา คนก็ยังหลั่งไหลกันมาเหมือนเดิมและก็ยัง พากัน แต่งตัวต่างๆเหมือนเดิมพี่น้องแต่งตัว ที่จะมาหลินมาเที่ยวอย่างช่วงเส้นตัวบ่าวแนวเองคือกันพี่น้องก็ใส่สุดที่พร้อมจะไปหลินสงเทศกาลสงกรานต์เหมือนกันเหมือนเกินพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีหลักสองครับผมอยู่นี่อันนี้คือสถานีหลักสอง ที่กำลังจะเดินทางขึ้น รถไฟฟ้า มุ่งหน้าไป สถานที่ท่องเที่ยวที่ว่ายังเปิดอยู่อย่างเช่นบ่ว่าจะเป็น สนามหลวงมื้อนี้กับน่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของสนามหลวงเนาะบ่าวแนวเสือหลายๆคนก็อาจจะเดินทางกัน มุ่งหน้าไปสนามหลวงถนนข้าวสาร พี่น้องประมาณนี้เลย หลายๆคนก็ยังแต่งตัวกันมา เนี่ยพี่น้องใส่เสื้อลายดอกพกปืนพกอาวุธ ปืนก็คือปืนเฉียกน้ำเลยพี่น้องนี่บรรยากาศครับผมโอ้โหข้างหลังบ่าวแนวครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศ ในเวลาตอนนี้เลยพี่น้อง เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับรถกะ ติดกันบ่เว้าเลยครับลั่งไหลกันมาติดกันแบบ พี่น้องยาวเหยียดเลยครับผม อันนี้ให้เบิ้งบรรยากาศนะครับแล้วอยู่ที่ถนนเพชรเกษม มุ่งหน้าเข้า กรุงเทพเลยครับประมาณนี้เลยครับผม อันนี้คือถนนเพชรเกษม หรือว่าสถานีหลักสองเนาะ ผู้คนก็ยังหลั่งไหลกันมาโอ้โหพี่น้องยาวเหยียดเลยครับผมพี่น้อง บ่แน่ใจพี่น้องว่าเขาเจ้ากลับมาจากอีสานหรือเปล่าหรือว่าพากัน ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆหรือเปล่าอันนี้บ่แน่ใจนะครับหรือว่าเพิ่งกลับบ้านมาจากอีสานหรือเปล่า อันนี้บ่แน่ก็บ่แน่ใจแต่ว่า ก็คือภาพที่เห็นพี่น้องคนหลายเกิน หลายคัก อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆร้อนๆที่บ่าวแนวกำลังถ่ายให้เบิ่งพี่น้องตอนนี้ อยู่ที่ถนนเพชรเกษม พี่น้องเลย อันนี้มันเป็นบรรยากาศที่ว่าสุดยอดหลายโอ้โหพี่น้องเบิ่งในรถ บ่แน่ใจพี่น้องว่าเขาเจ้าลั่งไหลมาจากภาคอีสานหรือเปล่าหรือว่าลั่งไหลจะไปเล่น ไอ้สนามหลวงหรือเปล่าเพราะว่าสนามหลวงยังเป็นวันอีกวันหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ศิลปินดังๆศิลปินเพื่อชีวิตมาหลายพี่น้องบ่แน่เชื่อหลายๆคนอาจจะมุ่งไปที่สนามหลวงหลายที่สุดเพราะว่าศิลปินดังๆศิลปินเชื่อชีวิตนี่มาเพียบเลยพี่น้อง เลยอาจจะเห็นไอ้คนนี่ มุ่งหมายไปจุดเดียวกันหรือเปล่าหรือว่ามุ่งหมายไปที่ถนนข้าวสารกันหรือเปล่าพี่น้องอันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้ ฝนตกพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ฝนตกแห้งนัก แต่ว่าตอนนี้กำลังดีขึ้นเบาแน่จักหน่อยพี่น้องตอนนี้นะ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆที่บ่าวแนวกำลังถ่ายทอดสดให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสถานี ทางเข้าสถานีรถไฟฟ้าหลักสองเนาะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าสถานีรถไฟฟ้าหลักสองพี่น้องผู้คนก็หลายจักหน่อย ผู้คนแน่นหนาเลยนะ อันนี้เป็นบรรยากาศโอ้โห แบบคนแบบแน่นหนาเลยนะครับเด้อพี่น้อง คนแบบเขาเจ้าแน่นหนาเลยพร้อมที่จะเดินทางตอนนี้นะ สถานีละสองเห็นว่าพี่น้องฝนตก คนก็ยังบ่ได้หยุดหย่อนพี่น้องก็ยังเตรียมโตที่จะออกไปเที่ยวกัน เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นมื้อนี้คือแล้วมื้อนี้คือกันพี่น้องเลย เอาพี่น้องมื้อนี้บ่าวแนวก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งได้พี่น้องนะครับบ่มีหยังหลายพี่น้องมาอัปเดตบรรยากาศ วันที่15เนาะพี่น้องเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์แล้วก็วันที่15เดือนเมษายน2568พี่น้องเอ้ยเป็นมื้อสุดท้ายแล้วมั้งบ่แน่บ่แน่ใจที่ทุกคนจะไปเล่นสงกรานต์ก็เลยเห็นให้คนหลายขึ้นพี่น้องเอาคลิปนี้บ่แน่ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผมพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย